นิดหน่อย ปาโตนักละไป กึ่งเดียวกะ
มันเหมาะเนาะ อันนี้
นี่ปาโต
ที่มันลาม
น้ำจิ้มกึ่งถ้วย ถ้วยก๋วยเตี๋ยวนี่นะ เสี้ยงอะ คำใหญ่เลย แค่ไปเลย เมียน้อย เมียน้อยห้องไหน แอบส่อง
ไปฟังอย่าง
สวัสดีมันบางแชนแนล วันนี้เราจะไปกินหมูกระทะบ้านเสี่ยฝุ่นกัน <laughs> ไป ฝุ่นบ้านหลังไหนเนี่ย บ้านหลังไหนวะ
บ้านได้ เอ๊ะ อยู่ไหน
อยู่สี่แยกไฟแดงเนี่ย
เออ เลี้ยวซ้ายเหรอ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไฟแดง อ๋อ ใจเย็น ใจเย็น
ฮะ
เลี้ยวซ้ายมาละ
เนี่ย แล้วก็ซอย 8 ขวามือ
ซอย 8
ขวามือ สองมัน
โอ้ย ช้าเลย เอาอะไรมานะ หมึกกรอบ นี่แหละ ซื้อหยังมานี่
ฮะ
ซื้อหยังมา ไหนดูสิ
ปลาหมึก
ไหนดูหน่อยสิ
หมึกกรอบ
กินไหนดีนี่
ไหนวะ
ไหนพวกคะ ในบ้านนะ
นี่บึดเฮา นี่กะ
กินออกนี่ได้กะ
ได้กะ เอ็ดยุงนะกะ
ยุงไหนมาหาหน้าหนาว
ก็อยู่มาเตะอย่างก่อนนี่
เออ บ่ได้แดกเบ้ย
ให้เปิดใส่นี่
วิธีดังถ่าน เอาจุบน้ำมันกัน
น้ำมันหมู
น้ำมันหมู ก็วิธีดังถ่านเนี่ย เราต้องเอาจุบน้ำมันเนี่ย รอดอเก่าอย่า
ใจ้ไม้เกี้ยมาเขาอะ
จะมีไม้เกี้ย
ฮะ
ไม้เกี้ย
บ้านนี่มี ไม่มี
มึง
มีแต่ไม้เช่า พี่กันเนาะ
นี่เดี๋ยวติด อันนี้กระทะ กระทะไม้เราต้องเผา นี่ เผาแม่งเนี้ย
น้ำ น้ำ
นั่นแน่อย่างเงี้ย
น้ำทอก น้ำทอก ทอกแน่กะ
น้ำใส น้ำใใช่
อืม
ซีอิ๊วหมีเนาะ เอารสดีใส่ดิคุณ
ลุงกา
โอ้ยแข็งนะเนี่ยเหลือ
มันบอกเคยได้ใช่
ใส่ไป
โมได้บ่
หมดเลย
บันเทิงอะสิ
น่ะนั่นน่ะ เราไปอย่างเงี้ย ผงนัวผงนัว
มันเก่งเนี่ยกันนี่
ใส่ไปใส่นิดหน่อยป้าโตนักละไปครึ่งเดียวกะนี่เดียวพอ
แค่นี้แค่นี้
ผมรุนแน่มึง ชิบหายหัวหลวงแน่ <laughs> เอ้าไฟแห้งไม่แห้งบอด ลืมเอามันหมูมานี่กันเนาะ นี่ ลืมตะเกียบมา
นี่มีละ
ใส่ไป
เติมรสชาติให้หน่อย พอก็
ใส่ไปใส่ไปเรื่อยๆ ค่ะเนี่ยเกมไหมครับเนี่ย
มันจะ
ลองน้ำซุปนี่คุณนี่ มือสั่นมือสั่นหิวหิว อะไร มึงลองดูสิ เผ็ดเค็ม
โอเคโอเคสุดยอด
อะไร โอ้แล้วน้ำจิ้มเหรอ
อ้าว
น้ำจิ้ม โอ้
อยู่นี่กองอยู่นี่กอง
มึงลองเอาน้ำจิ้มมันกะโอ้ น้ำจิ้มมันบางอ่ะ โอ้นี่ไง นี่กาฟูน นี่ ลองดูสิ ถ้า
อร่อยแน่นอน
ลองน้ำจิ้มดูสิ นี่มันเป็นอย่างนี้อ๋อมันจีนกะ
จัด มันใช่จีน จัดว่าเด็ดแน่นอน
เสียด หนืดข้นรสจัด
สุดยอด
เฮ้
แหลมเลย
หอมมาหอมมา
อร่อย
หอมขึ้นรูดังเอาถ้วยมาดมนี่เอายกถ้วยมาดมมา <laughs>
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
หอมไปสามบ้านอีใหญ่แม่งไหนคุณลองดูสิ ลองซีฟู้ดนี่หน่อย พริกแล้วร้อนนี่พริก
โอเค
เฮ็ด อ้าวน้ำจิ้มนี่ เฮ้
ถือ
เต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 ภาษาไทยของเราอย่าเต
แกะแกะ
แกะแกะ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
นะ
ทัดท่า ป๊อกแหม
อืม
ลองดมก่อนดมดูสิ
อ่าหอม อืม
หนืดปา
อืม
ดของจริง
แน่นเลย
อี เอ้ย
อืม
ความหนืดปาดเต้า เฮ้เป็นได้บ้าง
หอม อร่อย
อะไรมันละบ้า สวยออกกล้องเบ้ย
เหมาะ
จิ้มซีฟู้ดมาดูพี่กาบน
โอ้โห
เอาอีบ่ใส่อีบ่
แหลมเลยเอาเลยเต็มที่
มาค่ะเป็นดูแสบตูดกันเดียว ฮอลลิ้น ก็มึงไปหลงว่าไว้กี่
อยู่ป้าโอ้มา
เวลาไปห้องไหนปะหลวง
ไหนฮะลงล่างไปปุ่น
เฮ้ย เอ้ยปรุงรสถึงนอกรสจางเงี้ยน่าไหม
อันนี้เป็นหยัง
ขนอนิดขนอนิดหน่อย นี่สูตรน้ำซุปสูตรไหนนี่
สูตรมันบางนะกะ
<laughs>
อันนี้ต้องใส่เป็นเจ้านี่เลยกะ
ใส่น้อยเดียวพอกะ
นี่
เอาละโอเคย้าย
อ่ะ
อ้าว หมูนุ่ม หมูนะสูตรพิเศษอะพัก
โหข้างหัวเกี้ยวเหมือนกัน
มันจะลวกปากกันนี่
อะไรนะแต่ว่าลิ้นซดออกมาแล้วกันลิ้นเป่าหน่อยลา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 
เอาน้ำแข็งก่อน อยู่
อืม
ใส่ด้วยอยู่ด้วย
ของเข้าปาก
สุดยอด
หอม
นัวนัวมาก
เอาถ้วยน้ำจิ้มดมมั้ง เดี๋ยวดูสิมันจิ้มอย่างดูสิ
จะหมดแล้ว
โอ้โห
<laughs>
น้อยอ่ะพ่อ
เอาเทียบกับนายจิ๋วดิ
เอาไปทานยังเกาเถอะเนี่ยอยู่
เฮ้ยวางสิมือท้องใส่รอบเด้อกะ
ไปทานยังเกาเถอะ
แล้วเวลากินน้ำจิ้มอย่างนี้
มันบางเหรอ
อ๋อ เป็นไงบ้างมันบ้าง
อร่อยมากเลยครับผม อร่อยทุกที่แฮปปี้ทุกเวลา
นี่น้ำจิ้มมึงเต็มถ้วยจะเสี่ยงนะ ปาโต้
อืม จี้มันล้ำ
น้ำจิ้มเกิงถ้วย
นะกะ
ถ้วยก๋วยเตี๋ยวนี่นะ
เออ
เสี่ยงอ่ะ
เสียง
ยังละเดี๋ยวเติมละ
กัน
เอาหน้าดูเบ้าหน้าครับ
บาท พูดกัน
ต้องเติมกันต้องเติมสักหน่อยกัน หอมหอมดมดมหอมมาดม
เยอะ
ไหนไง
หอมหอมมาใส่กัญชามาเลย
บ้านืดนืดนืด แวบ
เยดา
นี่กันนี่ วันนี้
เยดา
ติดไม้ปลูกปุ่น ติดไม้ปลูกภาษาไทยพ่ออย่าง
กินมาเป็นพวง
ติดมาเป็นพวง <laughs> ลอง
เป็นปุ๊บเป็นครัว
หอมขึ้นจมูก เดี๋ยวถ้วยที่สองมาน้ำจิ้มถ้วยที่สองมาละ ตะเป็ดเรือนะ
เหมาะ
อ่ะไอ้ยังแล้วเราน้ำจิ้มเอ็มถ้วยแล้ว
เติมน้ำจิ้มก่อน
จัดไป
โอ้
สองถ้วยละจิ้มสองถ้วยดัน
แน่นอน
สองถ้วยก๋วยเตี๋ยว
กัน
หีบตัวมกำหีบน้ำจิ้มตัวตั้งกำไอ้ยัง
อยู่ กัน
บอกได้คำเดียวว่ากัน
<laughs> ตอนนี้เริ่มอืดตอนนี้เหลือ2 คน ขอเวลาจะเต็มหมูกระทะ
ใส่แข็งใส่
สาแข็งหมูกระทะเหลือเป็นเท่าไหร่นะ3 กิโลในเพื่อนนั่น
สามโล 3 โลที่สองคน
2 คน3 โล จะไปอย่างเงี้ยกึ่งขีดกัน รสชาติเป็นได้เหมือนเดิม
อร่อย
ทุกที่
happy ทุกเวลา
<laughs> เอาก๊อกสองต่อรอให้ต้มต่อ อันนี้ย่อเบอร์ย่อยะขอบกระด้ง
ขอกระดง
บ้านน้องห้องย่อถูกจะแม่นะ
เนี่ย จะแม่นำใจก้า
ไปย่อสบายนางเนาะ เนี่ยนี่ขอบกระด้ง
แอมเสือมันดังสาม
เอสอย่างนะเอสอย่างเนาะ
เอสมันบาง
<laughs> โอ้โห เบล เฮ้ยคุณเอาอะไรมา
เดี๋ยวฝาคอคนไอ้คนนะ
คุณเอาอะไรมานะเอาเขียงมาฮะ
เครื่องนวด
มากี่หมูท่าเอาขนมมาให้ยังตามเพื่อนละ
เปิดมา
ลองสิ ลองจะลองน้ำจิ้มมาสิ
เราซื้อ
หักแล้วหวานไม่หวานเงา หักหวานหวานที่เขาทำเดียว
อันนี้มันบาง
อันนี้มันซุปยี่อันนี้มันบางแน่นอน อันนี้ซีฟู้ดปั่นสดมาจากร้าน ลองดู
เอาไปชาบูแล้วหมดนี้น้ำจิ้มนี่
เฮ้ย
เราช่วยกันไง
นี่กันนี่กันนี่กัน นี่กันนี่กัน
นี่การเจ้าของสลุงเลยโปรโมทอะ
ของแต่ ผมมองเลยสิ น้ำจิ้มซุกี้มันบาง
โอ้โลโก้ไม่นี่
เลี้ยงด้วยเฮาบิวเนอร์
ร้านมึงก็มีขายเลย
เจ๊โลโก้ไม่เนาะ
แล้วก็ไม่กะโอ้
แน่รอเนาะ
ไอ้บิวไอ้บิวอ่ะ
เสี่ยวเราได้ก่อนถ้วยมาเข้ามาละ
โลโก้แน่รอ
ป้าเอาผ้าถูกมาแล้วป้า
ค่ะ
อันนี้
จิ้มความมือปรุงใกล้ๆหน่อย
ขอคำเด้อมันบางเนี่ย
ขอกำ
หอมหอมขึ้นจมูก
หอมขึ้นจมูก ชีวิตทำไมเนี่ย
คนสวยเอาอีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาอยู่
ไก่คนนี่2
อันนี้ซุกแล้วคะ
กิโลนะ
ว่าไปเลย
ไก่หมู2 กิโลละ
น้ำจิ้มนี่ก็
ห่อนนะ
เอโบน้ำจิ้มหายนะ
นี่ไงน้ำจิ้มเปิ่นโอ้มันจะลวกปากคนเนี่ย
กินน้ำจิ้ม 2 กิโล
เฮ้ยน้ำจิ้มเย็นอยู่แล้ว
เดี๋ยวดูก่อน
ขาวๆนี่หมูมันก็
โอ้ คำขวดใหญ่อ่ะ
นะคะมันบางยังไงในชิ้นอะไรนะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ไม่ดื้อเลย
อร่อยมาก
3 ตีนเต็มกระเพาะ
อืม
กินให้กัน
นานๆทีมากินกับไอ้ทีมงานไอ้เนี้ย
เฮ็ดเอลเฮ็ดเอล
HL ทีมงานหัวโลก
ทีมงานเจ้าเอะ
วัยรุ่นเบาบ้าน
หัวลูก
อันนี้คือบ้านอยู่หมู่บ้านเดียวกันครับนี่
ทีมงานเจ้าเอะ
บ้านเดียวกัน อันนี้ก็บ้านเดียวกัน นี่ ไอ้เหี้ยนี่อยู่ไอ้เหี้ยนี่อยู่คนละหมู่บ้าน
มาด้วยกันหมด คนละบ้านจะไหนก่อน
มึงอยู่เวียงชัย
ทะเบียนบ้านอยู่หัวโลก
ก็ทะเบียนบ้านอยู่หัวโลว่า HL นั่นแหละ
หมู่บ้านอะไรนะ
หัวโลซิตี้
ย้ำอีกทีหมู่บ้านอะไรนะ
HL หัวโลซิตี้ อร่อยทุกที่หาขี้ทุกวิ หาขี้ทุกเวลา
อยู่ในบะบิวเฮาไทยจะดีบะบิวอยู่ในกล้องตัวตรงหัวดอกควายไป พอนะพอนะ ยังไงเงา
เ
เดี๋ยวนะ
โจติ๊ก โจติ๊กติ๊ก
เหนียว
<laughs>
คำเดียวอิ่ม
อะไรนะ
ตินในตำนาน
กำเดียวอิ่มกำเดียว
เอา
เอายาวๆกินเนี่ย
เออพี่
เนี่ยกำเดียวอิ่ม
แหมตีพี่แล้ว
อันนี้เหรอ
นี่กำเดียวอิ่ม
อันนี้
อันนี้อิ่มทั้งบ้าน
เกิดนี่เกิด
อันนี้เกี่ยวพุทธ
อันนี้อิ่มทั้งบ้าน
อันนี้เกี่ยวพุทธ
ปิ้งยังไงเดี๋ยวนี้
ง่ายง่ายง่ายๆนะคือมาบเลินครับ
ต้มเหนียวเหนียวต้มเหนียวอ่ะ
กิโลซ้ำกิโล
ปิ้งไม่ได้แล้ว
ไอ้หม้อหมูกระทะนี่ไอ้ยะไก่เป็นหม้อสุกี้เลยนี่ สุกี้ดีๆนี่เอง
สุกี้ไหน
ตอนหลังปิ้งไม่ได้ละตอนหลังเป็นสุกี้ในถ้วยแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วมันศูนย์กันหมดอ่ะ
เฮ้ภาษาไทยห้องว่าไง
ผสมกันหมดครับ คล้ายๆรวมมิตร
สุกี้ไงนี่ราคานี่เฮ้ย หมูกระทะวันนี้เป็นไงเวลา
สุดยอด
ที่รอมา10 กิโล3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 คน10 กิโล
เหลือเกินโล
เหลือเกินโล
นี่ครึ่งโล
บักฝุ่นกินคนเดียว9 โล
ฮะใครนะ
ฝุ่น
ว่าไปเลยหากได้หากว่า
อันนี้ ไอ้ยะไอ้ยะ
หากเลือดไหลได้หลายว่าไปเลย
<laughs> หักเลือด ภาษาไทยแปลว่าหักเลือด
ทางเลื่อนหมายความว่าไงวะ
ถั่วเน่าถั่วเน่า
ไอ้พวกโง่
ขอเป่ากันครับ
นักขนอหน่อย
เบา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  สูดเลยสูดเลย
ผมกลัวปากสุก แหลมเลย
ขณะนี้เรากินไป3 ชั่วโมง น้ำจิ้มหมดไปแล้ว4 ขวด
หมูกันเสียงเหลือง เดี๋ยวค่อย
แต่ใครแชทมาในโทรศัพท์เช็คดูสิ
ใครโทรมา
รู้ว่าเมียหรือเปล่า
ไม่มีเมียอยู่ที่บ้าน
หมูเหลือ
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 ไม่ถึง2 ขีด
เหลือถ้วยหนึ่งห้าขีดประมาณโดยประมาณ
1 ยุ่มเหรอ
ตอนนี้เจนบวยจะจัดคนเดียวเลยคนนี้
เดี๋ยวก่อน ถ้าเนื้อมันจะเหนียวไหม
เออ
หายโจรมูลาเนื้อเสี่ยงหู
พอเต่าเราเอ็นดูเนาะ
สูงน้ำ
ซูมหน้าบ่
สูงหน้าสวยๆเลย นี่คือ
อืม แข่งมันอะเดี๋ยวมัน น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
ไหนดูวิธีกินแบบนี้
อุ้ยเดี๋ยวมันคำใหญ่มากเลยนะ
คำใหญ่เลยแก๊สไปเลย บอกว่าที่ฝรั่งเศสแล้วเนี่ย
อืม
มันเหมาะเนาะเริ่มไกลเนาะ
หมดแล้ว
ตั้งแต่6 โมงถึง
อย่างตอนนี้เวลากี่โมงเวลา
5 ทุ่ม
เหลือมกงี้
ฮะเหลืออยู่
เหลือมกเงี้ย
คุณก็จัดไปสิ
สกามงอนก้า
โทษนะที่ไม่จิ๋วหาย เหลือเวลาต้องการนี่ สี่ เอานี่ก้อนสุดท้าย
มันบาง ดีใจได้กลับไป
สำหรับวันนี้เรากลับบ้านละคุณว่าไง
เพื่อนมาแล้วดีใจ
เริ่มสะเบิ้งแล้วครับ
เพื่อนมาแล้วดีใจ
<laughs> ใครกันแน่เลย อยากกินก็ไปหามาตาม เดี๋ยวกัน
มึงต้องเล่นให้ดีนะเว้ย เล่นง่ายๆ แบบเทคเดียวผ่าน
อ้าว
ฝากติดตามช่องมันบาง Channel
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดซับ
ได้เต็มที่
บ่ได้บ่เฮ้ย
ทำไม
บ่หันคนน้ำจิ้มมาไฟมาไฟนี่โอ้
ไปเลยที่ไหน
นี่ไฟนี่มันหันคนจิ้ม มึงเดินตรงนี้
ฝากติดตามนะ
เมียเดี๋ยวเมียนอนเมียนอนห้องไหน แอบส่องนี่
ไปฟัง